เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถมิตซูไทรทัน ความเย็นพร้อมส่งงานลูกค้าค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถมิตซูไทรทัน คันนี้ยกระบบแอร์นะคะ ตัวอะไหล่ที่เราเลือกใช้ก็เป็นอะไหล่มาตรฐานนะคะ หลักๆนะคะ ก็จะเป็นตัวคอมแอร์นะคะ ที่ตัวของเก่าล็อกนะคะ เราก็จัดการเปลี่ยนตัวใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมกับตัวสายพานตัวนี้นะคะ ที่เราเปลี่ยนให้นะคะ คอมแอร์ตัดนะคะ คอมทำงานค่ะ คอมตัดค่ะ คอมแอร์ตัดต่อปกตินะคะ ตัวสายน้ำยานะคะ เราใช้สายน้ำยาเส้นเดิมนะคะ แต่ว่าเราล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะคะ ทั้งสองเส้นเลยนะคะ เข้าออกคอมนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวแผงแอร์นะคะ เราก็จัดการเปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะมีตัวไดเออร์นะคะ จะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ สามหมื่น โลนะคะ ตัวแป๊บน้ำยานะคะ ออกแผงเข้าตู้นะคะ ก็ใช้เส้นเดิมนะคะ แต่ว่าเราล้างทำความสะอาดให้ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตัวแป๊บเข้าออกตู้แอร์นะคะ ก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะมีเปลี่ยนตัว expansion valve นะคะ แล้วก็ตัวตู้แอร์ที่อยู่ด้านในนะคะ ตัว expansion valve นะคะ เราก็จะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ หกหมื่น โลนะคะ แล้วก็จะมีตัวลูกยาง O-ring ตามข้อต่อต่างๆนะคะ ตัวลูกยาง O-ring เราก็รับประกันหนึ่งปีนะคะ กรณีรั่วซึมนะคะ ตอนนี้นะคะ อุณหภูมิภายในรถก็อยู่ที่ เก้า องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ สามสิบห้า องศานะคะ ด้านความร้อนนะคะ ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ คอมตัดค่ะ คอมทำงานค่ะ เดี๋ยวเราไปดูค่าการทำงานภายในรถกันนะคะ ไปดูว่าเราตั้งความเย็นอยู่ที่เท่าไหร่ ตั้งพัดลมอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ เราก็ตั้งความเย็นสุดนะคะ ตั้งพัดลมที่สปีดสองนะคะ รถมิตซูไทรทันนะคะ ตอนนี้อุณหภูมิภายในรถอยู่ที่ แปด องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ สามสิบเอ็ด องศานะคะ รถผ่านการใช้งานมาแล้ว หนึ่งเจ็ดเจ็ดหกหกศูนย์ นะคะ หรือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันหกร้อยหกสิบ กิโลเมตรนะคะ ตัวเกะนะคะ ก็จัดการประกอบให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้ไม่มีกรองแอร์มานะคะ แล้วก็ไม่มีฝาปิดมา ช่างก็จัดการ ใส่กรองแอร์ใหม่ให้นะคะ แล้วก็ ติดฝาใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ ตัวเกะก็ประกอบเรียบร้อยค่ะ ภายในรถก็ประกอบให้เรียบร้อยนะคะ รถมิตซูไทรทันนะคะ ฉีดล้างทำความสะอาดแผงหม้อน้ำให้นะคะ ตัวน้ำที่ออกมาก็จะค่อนข้างดำนะคะ เพราะว่าตรงแผงหม้อน้ำนะคะ ฝุ่นเกาะค่อนข้างเยอะเลยนะคะ
รถมิตซูไทรทัน สี่ประตู แจ้งซ่อมคอมแอร์ล็อกนะครับ สภาพแผงด้านหน้านะครับก็ โอ้โหมี เศษใบไม้ นะฮะอุดตันเยอะเลย นะ ก็มีผลด้วยนะครับถ้าอุดตันมากความร้อนแอร์สูง คอมแอร์ล็อกนะครับทิ้งไว้นานเลยนะครับเราจะเห็นว่าร่องสายพานที่มูเล่เครื่องก็ มีแต่สนิมขึ้นแล้วนะฮะ ล็อกนานแล้วนะครับ วันนี้ถึงเวลาซ่อม เตรียมงบไว้เรียบร้อยเดี๋ยวเราจัดการให้นะครับ ข้อต่อต่างๆก็แห้งนะฮะ รถผ่านการใช้งานมาแล้วครับหนึ่งเจ็ดเจ็ดหกห้าเก้า หนึ่งเจ็ดเจ็ดหกห้าเก้าหรือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน หกร้อยห้าสิบเก้า กิโลเมตรครับ ตรวจเช็คกันก่อนถอดนะครับ พัดลม สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ออกครบนะครับ เสียงเครื่องยนต์ก็ อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ สภาพแผงด้านหน้า ช่างลงมือครับ ลูกค้าใช้รถเย็นนี้นะครับ จัดการได้เลย
เซตอะไหล่เก่าของรถมิตซูไททันนะคะ คันนี้มาด้วยอาการคอมแอร์ล็อกนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ ตัวคอมแอร์นะคะที่ล็อกนะคะ ด้านหน้าหมุนไม่ได้เลยนะคะ นี่นะคะ ก็จัดการเปลี่ยนตัวใหม่ให้นะคะ คันนี้ก็จะยกระบบนะคะ แล้วก็จะมีตัวตู้แอร์นะคะ แล้วก็ตัว expansion valve ตัวไดเออร์ แล้วก็ตัวแผงแอร์นะคะ ในส่วนของตัวพัดลมฟรีปั๊มนะคะ เราก็จะล้างทำความสะอาดให้ แล้วก็เติมน้ำยาฟรีปั๊มใหม่เพิ่มนะคะ นี่ก็คือชุดอะไหล่เก่าของรถมิตซูไททันนะคะ เซตอะไหล่ใหม่ของรถมิตซูไททันนะคะ คันนี้เข้ามาด้วยอาการ คอมแอร์ล็อกนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวคอมแอร์ใหม่นะคะ ตัวคอมแอร์เราก็เลือกใช้อะไหล่ของแท้นะคะ ตรงตามสเปคนะคะ แล้วก็จะมีตัวแผงแอร์นะคะ แล้วก็จะมีตัวตู้แอร์นะคะ แล้วก็จะมีตัวกรองแอร์นะคะ ในส่วนของตัวกรองแอร์เราก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานโปรเทคนะคะ สามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ด้วยนะคะ ตัวกรองแอร์นะคะ เราก็จะเขียนเลขไมล์ที่เปลี่ยนนะคะ แล้วก็วันที่ที่เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะมีตัว expansion valve นะคะ ที่จะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ หกหมื่น โลนะคะ แล้วก็ตัวไดเออร์จะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ สามหมื่น โลนะคะ แล้วก็จะมีตัวลูกยาง O-ring ที่เปลี่ยนทุกข้อต่อนะคะ ตัวลูกยาง O-ring เราก็รับประกันให้หนึ่งปีนะคะ กรณีรั่วซึมนะคะ ตัวสายพานนะคะ ก็จะเป็นตัวสายพานเบิกจากศูนย์เลยนะคะ ของมิตซูเลยนะคะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเซตอะไหล่ใหม่ของรถ มิตซูไทรทันนะคะ ชุดสายน้ำยาแอร์ของรถมิตซูไทรทันนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ล้างทำความสะอาดให้นะคะ ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะคะ ชุดสายน้ำยาแอร์ของรถมิตซูไทรทันนะคะ ล้างทำความสะอาดให้ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะคะ ชุดสายน้ำยาแอร์ของรถมิตซูไทรทันนะคะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ให้ช่างจัดการประกอบลงรถกันนะคะ รถมิตซูไทรทันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกรองแอร์กันนะคะ คันนี้ไม่มีกรองแอร์มานะคะ ภายใน blower นะคะ ก็จะมีเศษใบไม้เศษกิ่งไม้นะคะ เดี๋ยวเราจะได้ ถอดออกมาทำความสะอาดให้นะคะ ถ้าเราไม่ทำความสะอาดมันก็จะมีเสียงดังอยู่ภายในพัดลม blower นะคะ blower ของรถมิตซูไทรทันนะคะ ก็จะเห็นนะคะว่าภายในใบนะคะ ก็ฝุ่นจะค่อนข้างเยอะนะคะ
เอาขึ้นบนแล้วครับพี่
เดี๋ยวเราจะได้ฉีดล้างทำความสะอาดให้นะคะ รถมิตซูไทรทันนะคะ คันนี้ไม่มีกรองแอร์มานะคะ เราก็เปลี่ยนตัวกรองแอร์ใหม่ให้นะคะ ตัวกรองแอร์ของเราก็จะเขียนเลขไมล์นะคะ แล้วก็วันที่ที่เปลี่ยนให้นะคะ หลังจากที่เราใส่ตัวกรองแอร์เรียบร้อยนะคะ เราก็จะปิดฝาตัวกรองแอร์ให้นะคะ ก็คือตัวที่ช่างกำลังใส่ตอนนี้นะคะ ตัวฝาปิดก็เป็นฝาปิดของทางร้านนะคะ เพราะว่าคันนี้ไม่มีกรองแอร์มา แล้วก็ไม่มีฝาปิดมานะคะ เดี๋ยวจะได้ให้ช่างจัดการประกอบเก๊ะนะคะ ฟรีปั๊มของรถมิตซูไทรทันนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เปิดออกมาเติมน้ำมัน
ไปซื้อกับทีแดงที่เชื่อมซื้อมาเพื่อเลยวะ
ฟรีปั๊มของรถ ปั๊มของรถมิตซูไทรทันนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เปิดออกมาเติม น้ำยาฟรีปั๊มนะคะ
โอ้ มีเลยแล้วก็บอกขึ้นไอ้ไอ้ก้มหัวใส่น่ะปึ้ง
ใบพัดของพัดพัดฟัด ใบพัดของพัดลมฟรีปั๊มนะคะ เดี๋ยวเราจะล้างทำความสะอาดให้นะคะ แผงหม้อน้ำของรถมิตซูไทรทันนะคะ จะเห็นว่ามีแต่เศษใบไม้นะคะ เดี๋ยวเราจะได้จัดการ ดูดฝุ่นแล้วก็เป่าฝุ่นตรงแผงหม้อน้ำให้นะคะ ช่างไล่ทำการ จัดการเศษใบไม้ให้นะคะ จัดการทำความสะอาดแผงหม้อน้ำให้นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้นะคะจะมีตัวเศษฝุ่นเศษใบไม้นะคะ ติดเต็มเลยนะคะทำให้การระบายความร้อนได้ไม่ค่อยดีนะคะ เราก็จะจัดการ ทำความสะอาดให้นะคะ เศษฝุ่นด้านล่างตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะดูดฝุ่นทำความสะอาดให้นะคะ ด้านบนตรงนี้นะคะ จากที่ตอนแรกก็มีเศษใบไม้นะคะ ช่างก็เคลียร์ออกไปได้นิดนึงนะคะ ก็จะดูดฝุ่นทำความสะอาดให้นะคะ คอมแอร์ของรถมิตซูไททันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวน้ำมันคอมที่เราถ่ายออกมาจากคอมนะคะ ถ้าปกติตัวน้ำมันคอมสีจะต้องใสแบบนี้นะคะ อันนี้สีออกจากเหลืองๆนะคะ ไม่ค่อยใสนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เติมน้ำมันคอมใหม่เข้าไปนะคะ เติมน้ำมันคอมใหม่เข้าไปนะคะ ของรถมิตซูไททันนะคะ
รถมิตซูไททันนะคะ อ่ารถคันนี้นะคะ ไม่มีตัวลูกปืนลูกรอกตั้งสายพานมานะคะ เบอร์สายพานนะคะ ก็จะเล็กลงกว่าเบอร์ มาตรฐานนะคะของ ที่ติดรถมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์ สี่ พี เค แปดเก้าห้า นะคะ เนี่ยค่ะสำหรับรถมิตซูไททันเครื่องเบนซินนะคะ ที่ไม่มีลูกปืนลูกรอกนะคะ ใช้สายพานเบอร์นี้นะคะ
รถมิตซูไททันนะคะ ดูดฝุ่นทำความสะอาดภายในรถให้นะคะ หลังจากที่เรา เอาตัวตู้แอร์ออกมานะคะ
เช็ครั่วตู้แอร์ใหม่ของรถมิตซูไทรทัน ก่อนทำการติดตั้งนะครับ คิว ซี กันอีกครั้งหนึ่ง ไม่รั่วไม่ซึมครับ จะได้ประกอบติดตั้งลงรถครับ